อ๋อ
หล่อ
ทำไม
ก็จริง
ไม่เห็นโชว์ให้เห็นบ้าง
ติดแกลม
เอ้
ติดแกรม
ใส่เสื้อกล้ามทำบ้านไหมครับ
ย
ถอดไหม
เห็นไหมจอยเจอหน้าก็คือให้น้องถอดตลอดเวลา
ติดแกลมติดแกลม
น้องโบขยับหน่อยค่ะ
ก็ไหนๆก็ถอดเอ้ยไหนก็ทำก็ฟิตมาแล้วก็ต้องอวดนิดนึง
ติดแกลมครับติดแกลมนิดนึง
อ่ะ มีคนขอดูเยอะไหมครับพี่เจมส์
ว้าย
เอาเรื่องนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ
มันมีคนมีคนมาแบบว่าอยากเล่นกับไฟมากไหม
ก็เอ่อก็ส่วนใหญ่คนที่เจอนะฮะคนที่เจอก็แบบว่า
ค่ะ
ดูหน่อยดิว่าเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ขอ้ลูบๆคำๆเนี่ย
เราก็โชว์เลย
แล้วเราก็แบบเราก็ไม่ค่อยชอบโชว์ซะด้วย
เออ โอ้โห
แต่มาแต่มา
ทำทำซะขนาดนี้
แต่มาแต่มาแต่มาคราวนี้เราดูแบบมั่นใจเกินร้อยมีร้อยให้พันอ่ะ
โอ้โหก็มันคือมันมันมันเป็นช่วงที่ต้องแบบเอ่อ maintain แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังฟิตต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
ตอน
เออ
ก็พยายาม
นี้ต้องแบบ
ร่าง
พยายาม
ประคองเอาไว้ยังไงบ้าง
ก็พยายามคุมกินแล้วก็ออกกำลังกายหนักพอสมควรครับถ้าถ้าเกิดมีเวลา
ร่างนี้ปั้นมากี่เดือนนะ
สามเดือนครับสามเดือน้
โอ
สามเดือนฝ่าๆครับตอนนี้ก็ฝ่า
อืม
แล้วเราจะมีถ่ายเห็นชัดๆชัดๆเหมือนพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
ๆหนักหน่อยครับ ไม่ได้มีครับส่วนใหญ่ก็จะน่าจะเป็นแบบถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่
ริมทะเลอะไรเงี้ย
เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือก็
า
คือมันมีไอ้ละครที่ถ่ายอยู่ด้วยที่ต้องถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องแบบว่า
อ๋อ
เฮ้ย
ค่อยๆ maintain ไปเรื่อยๆพอสมควรพอสมควร
ถอดเยอะไหมคะ ตาลุกตาลุกวาวแล้ว
แต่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 เรื่องนี้ที่ on อยู่ก็ก็ถอดพอสมควรเลยแหละ
เออ
เจ้าคุณพี่ต้อง
ไม่มีเลยครับ
อืม
ครับ
แต่แคปชั่น
อ๋อเหรอครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอก็น่ามีแต่ขอดูทั้งนั้นเลยนะ
แล้วเรา
ไม่
เรามี
ไม่
ได้มี
วิธีการปฏิเสธยังไงบ้าง
ไม่มีให้คนอื่นใช่ไหม
เออรับมือยังไง
เวลาเวลาคนเขามาแบบว่าพี่เจมส์ขอดูร่างทองหน่อย
เออ
คือเอาจริงๆตอนแรกก็ค่อนข้างมั่นใจ แต่พอคนขอดูเยอะก็เริ่มแบบว่าห่อเหี่ยวนิดนึง <laughs> เอ๊ะดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเหมือน
เออ
ดูล่อแหลม
มีทริปที่เราไปฝรั่งเศสแล้วเราถอดเสื้อถ่ายรูปแล้วโฟมเข้าไป
คอมเมนต์
อ๋อ
คอมเมนต์อะ
ครับ
ไปตอบเขาว่าอะไร
ผมลืมไปแล้วอันไหนนะครับ
ที่บอก
<laughs> แต่มีมีอันนึงมีอัน
เหมือนกับว่าขน
ใช่
นึงสอง
เสื้อผ้าไปนะแต่ว่าไม่ใส่อะไร
อ๋ออ๋อ
เออ
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ฝรั่งเศสมันร้อนหรือเปล่า
ไม่น่านะ
เออ
ยังไงนะ
อืม
ช่วงนั้นก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากครับ
<laughs> แล้วถอดทำไม
<laughs> แต่เราไม่ใส่เองเนี่ยเหรอ
มันติดแกมนิดหน่อยครับก็เลยก็
จริ
<laughs>
เลยก็เลยถอดไปครับ
งๆจริงๆเราเขินมาเวลาต้องถอดแล้วแบบว่าโพสต์ลงแล้วคนเข้ามาแบบไฟลุกไฟลุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆก็ เขินแหละหมายถึงว่าก็มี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 ช่วงหนึ่งที่แบบโอเคก็ลองดูว่า feedback จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหลังๆมาก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยค่อยกล้าหรือเปล่าวะก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า อืม พอคนชื่นชมมากๆมันในใจมันคิดยังไงแบบ
เฮ้ย
ภูมิใจ
มันต้องยิ่งกว่านี้อีกหรือเปล่า
พราว
จริงๆมันก็ดีใจนะเพราะว่าแบบอุตส่าห์แบบทำมาอะไรเงี้ยแต่ว่าในในใจอีกอันหนึ่งก็คือก็คิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเอ่อ
อ่าถามพี่แอน
maintain มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากพอสมควร
อืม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 
ถ้าเกิดว่าเละเทะไปสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
จริงๆก่อนจะมีร่างนี้มันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง
โอ้โหเอ่ออันดับแรกต้องคุมเรื่องเรื่องอาหารครับหมายถึงว่าคือคือคุณต้องนับแคลอย่างแบบจริงจังแล้วก็ต้องออกกำลังกายอย่างค่อนข้างจริงจังมากๆครับจริงจังมาก
แฟนเราห่วงไหมคะตอนเรา
พอเป็นร่างนี้
ที่มีคนขอดู
ๆคือคือจริงๆเขาก็ไม่ค่อยได้ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ครับ
อืม
ส่วนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออแบบดีกว่านี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ดีกว่านี้ได้อีกเหรอ
เขาบัฟเราเหรอ
ได้อีกเหรอ
ดู
อยากให้ฟิตอีกหรือยังไงคะ
ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าก็ต้องออกกำลังกายให้แบบให้ให้ดีขึ้นเลย
แล้วเวลาสมมติไปไปฟิตเนสเสร็จเราเปิดให้เขาดูว่าไม่ได้ไหมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็
จะ insert ใช่ไหมหรือไงพี่จะได้เก็บภาพ
เออ
อ๋อไม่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 ครับไม่มี
มุมกว้าง ไม่เห็นดึงขึ้นดึงลงพี่ก็เออ
ไม่มีไม่มีครับ
เออ
ที่โกงอยู่
ไม่มีครับ
เออมีให้เขาเช็คไหมว่าเอ้ยมันยังโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออมันดีแล้วนะอะไรอย่างงี้
ก็ก็ก็เนี่ยก็ให้ดูว่าเออเนี่ยดีดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยว่า
เออนี่
ประมาณนึงประมาณนึงเขาบอกประมาณนึง
อ่ะแล้วเห็นของพี่บอยแล้วเป็นไงบ้าง
พี่บอยอ๋อให้พี่บอยครับพี่บอยเขาก็ลีนลีนจัดเลยพี่บอยช่วงนี้โหดโหดครับโหด
เคยมาประชันกันไหมคะ
ถ้าเทียบ
เคยมายังไม่เคยแบบ
ได้ ยังไม่เจอกัน
ผมผมยังไม่ได้เจอหน้าพี่บอยเลย
เออ
คือตอนแรกนัดนัดกันไปวิ่งไงพี่บอยบอกว่าไม่พี่บอยเขาไม่วิ่งเช้าต้องเขาวิ่งเย็น
เออ จากภาพให้กี่คะแนนคะเทียบกับเรา
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูของจริงฮะ
โอ
เอ้
ต้องเห็นด้วยตาเนื้อ
ย
ต้องแบบถอดเสื้อประเสื้อถอดถอดเสื้อประชันกันหน่อย
โห
อ่าเราคิดว่าของเรากับของเขาของใครมันทองยิ่งกว่ากัน
ใครเป็นทอง
ใครใครใคร
ร่างทอง
ร่างทอง
ใครมันร่างทองยิ่งกว่ากัน
เดี๋ยวผมหาสักวันหนึ่งเดี๋ยวลองลองถ่ายแล้วให้คนดูเขาลอง
อืม
ให้คนดูตัดสิน
คอมเมนต์มา
เออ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 
ก็คือส่วนเบนอย่างนี้จะไปวิ่งวันไหนเดี๋ยวจะไปรอเลย
ขอเวลา
หัวหน้านู่นหัวหน้าทีมอยู่นู่น
ขอเวลา
หัวหน้าทีมสวนเบนอยู่นู่น
พี่แอนอยู่นู่นหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม อ๋อหัวหน้าทีมสวนเบญนะครับ
ค่ะ
เออ
แล้วก็พาผู้ชายเรียงถอดเสื้อเลย
เออ
ใช่
แล้วก็แบบเนี่ยวิ่งอยู่กลาง
อ่ะ
เหมือนบาร์โฮ
เนี่ย
ณเดชน์อีกคนหนึ่งไปกันเลย
สเหมือนบาร์โฮสยังไงไม่รู้
ไปเลยไปเลย
ไปนะ
เออ
ทั้งรอบรอบนี้เลย
เออเออ
เออพี่รอตีสี่นะ
เออ
เออ
สวนยังไม่เปิดด้วย
อ่ะ
เอาสายหน่อยอ่ะเหลืออะไรอ่ะ
ถามถึงเรื่องอะไรนะ
ละครกับเบลล่า
ละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงเป็นไงคะเริ่มไปแล้ว
ครับ ตอนนี้เริ่มไปสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อืม
โอ้เร็วมากเหมือนกันนะ
เห็นเบลบอกว่านอกบทกันพรึบ
อืม บอกว่าเล่นเป็นตัวเองกันทั้งคู่
ใช่คือโอเคโอเคคือด้วยความยากของมันนะมันเป็นละครพีเรียดครับแต่ว่าก็พยายามที่จะจะใส่มุกเข้าไป
อืม
ซึ่งเราก็พยายามขายไปแบบเต็มที่เต็มทางอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจที่ถูกซื้อมุกไป
อืม เหมือนกลับมาครั้งนี้ประสบการณ์แต่ละคนคือแบบโชค
อืม
เก่า
โชนแล้วเหมือนเอา
มันเก่ามัน
แพรวพราว
มาปล่อยกันใน
เขาบอ
เก่า
เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
กว่ามองตาก็รู้เลยว่าเจมส์จะเล่นอะไร
เออแต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อืมอืม
อืม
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 คือเจอกันเรื่องสุดท้ายคือประดิษฐ์วรัตดาน่าจะมาสักแปดแปดเก้าปีที่
เก้าปีที่แล้ว
อ่า
แล้วเงี้ยแล้วพออ๋อเราเจอกงกรรมกันอีกแต่ว่าเราแค่แบบผ่านๆอะไรเงี้ยแต่
เออ
อ่า
ว่าพอมาเรื่องนี้ที่ต้องเล่นคู่กันจริงๆอ่ะมันก็ดูเข้าร่องเข้ารอยกันได้ค่อนข้างง่ายครับ
อืม
เหมือนแบบ
อืม
เรารู้ว่า
จูนง่ายเลย
ใช่แล้วแล้วพอสมมุติถ้าเกิดว่ามันมีฉากที่มันต้องแบบมีโอกาสที่เล่น comedy ได้เงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเร็วอันนี้ไหมอันนู้นไหมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมันก็แป๊บเดียวก็จูนกันได้เลยแล้วก็จังหวะ
อันนี้คือคุยกันสองคนไม่บอกคุมกับใช่ไหมอันนี้มาอันนี้มาอะไรเนี่ย
เออได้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 คุยกับ
ได้ได้
หรือเราต้องหรือเรา
ผู้กำกับ
ได้มีการ
ชวน
ต้องเสนอด้วย
บ้างไหม
ชวนกันนอกบท
บีบผู้กำกับไหมหรือชวนกันนอกบทไปเลย
ผู้กำกับจำเป็นไหม
จำเป็นจำเป็นคือมีบ้างที่บอก
อ่
เออ
แต่ถ้าเกิดเอาความจริงแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้บอก
า
อ่าเอา
อืม
แบบว่าอยากไปแบบเอาสดๆให้แบบเขาเซอร์ไพรส์ดูว่า
สดสด เออ
สรุปเขาซื้อหรือไม่ซื้ออะไรเงี้ย
ซึ่งส่วนใหญ่
อืม
ส่วนใหญ่ซื้อครับ
เออ
น่าแปลกใจมากครับเพราะว่าเล่นมาสิบกว่าปีไม่มีใครซื้อเลย
แต่ แต่ยังไม่ได้ตัดออนเลยนะ
อ๋อส่วนใหญ่ตัดทิ้งอะไร
แต่ว่าลืมภาพคุณชายหมอกับแม่การะเกดไปเลยแม่เกดนั่นไปเลยใช่ไหมเกด
ใช่ใช่ครับก็เรียกว่าเอ่อเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งที่ พอมันเป็น comedy ที่ไม่ใช่แบบพ่อแง่แม่งอนแบบที่แบบตบปากตบคำกันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบความโบ๊ะบะเข้ามาก็
อืมอืม อืม
ก็ผมว่ามันก็เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งที่ยังไม่เคยเจอกับกับเบล
อืม
คอนคอนเทนต์ไก่
กับผมด้วย
คอนเทนต์ไก่ก็ถูกพูดถึงเยอะนะคะ
อ๋อคอนเทนต์ไก่
อืม
คอหักไหมคะคอเคล็ดไหม
ไม่เลยครับแบบเรามันขา dance อยู่แล้ว
ขาแดน
เราดูจริงจังมาก
ได้จริงจังครับ
ตอนเราเต้น
เขาเขาเขาฉากต่อได้เลยไหมคะ
ใช่ไหม
เข้าเข้าฉากต่อไม่ได้ผมพังครับ ช่างผมด่าเลย
จริงเหรอ
ใช่
จริงคอสตูม
แล้วผมก็ไม่รู้ไงตอนแรกเขามาแบบว่าเบลล่าก็บอกว่าเออเดี๋ยวมาถ่ายแบบถ่ายถ่ายไก่หน่อยไก่อะไรอะไรเงี้ยพอมาเลยปุ๊บเสียงเพลงมาว่าอ๋อได้ได้ได้เปิดเอาเลยปุ๊บมันก็เต้นปุ๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บอะไรเงี้ย
เออ
ใช่เป็น take เดียวนะฮะ
อ่า
แบบสะบัดไปสะบัดมาอะไรเงี้ยพอดูกระจกอีกทีก็คือเละแล้ว
ช่างผมว่า
ใช่
ช่างผมบอกว่า
แบบไปเล่นทำไม ทำไมหมดเลย
จริงเหรอ
ค่อนข้างเศร้านิดหน่อย
ยืดอะค่ะเสื้อยืดร่างร่างมันดี
อ๋อ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ยัง จริงๆอยากอยากจะใส่เสื้อกล้ามสัมภาษณ์ด้วยแต่เกรงใจ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ก็ไม่ได้ติดอะไรเหมือนกันเนี่ยรอ insert อยู่เนี่ยเออ อยากได้เห็นด้วยตาเนื้อ
ดูเหมือนแบบติดแกมนี่แบบติดอวดนิดนึงนะ เดี๋ยวคนเขาก็หาแบบเออแบบมีกล้ามแล้วขี้อวดอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันตั้งแต่คำถามแรกแล้วนี่คำถามสุดท้ายก็ทำได้
จริงๆ insert เขายังไม่มี
อ่ะเดี๋ยว insert จบแล้วนะ insert
อ่ะหยุดอ่ะโอเคอ่ะคุณเจมส์กับอ่ะเริ่มอ่ะแป๊บนึงเออเออแป๊บนึง แป๊บนึงยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะ อ่ะ
ยังไม่ได้ถามเลย
มันแน่นอนเนี่ย เบอร์หนึ่งเลยเออ
ผมถามหน่อยทำทำไมกันเนี่ย
เออ
ทำทำไม
เออ
ดูแม่ดูแม่
อ่า
อุ้ยเจมส์นั่นอะไรอ่ะ
เอออุ้ยอุ้ยพี่เจมส์อะไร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 
เจมส์
อันไหนนะครับ
เออ มันอยู่ได้มันอยู่เป็น
เอาเบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
เออ
อะไรนะฮะ
ออกมาด้านข้างเหรอ
อ๋อนี่อันนี้มันบังเหรอฮะ
เออ เออ
เซอร์วิส
เออ โอเคมันดูธรรมชาติไม่ได้ดูฝืน
ผมเขินแย่แล้วครับ
เราปวดแขนมาเราปวดแขน
โอ้ดูโอ้
อันนี้เขาเบ้ปากกันนะครับผู้จัดผมเนี่ย
หน้าแดง ผู้จัดจะทุบแล้วค่ะ
พี่แอนยืนจ้อง
เพื่อนมองแรงมาก
วิ่งกี่โมงครับเดี๋ยวไปวิ่งด้วย
ตื่น
ขอบคุณครับพี่เจมส์
ขอบคุณค่ะ
ลุกมาเลยเหรอ
มาไงเนี่ย
ลุกมาเลยเหรอ พุ่งแบบ